ไปไหนกรุงเทพไปอยู่นั่นแหละอยู่นี่ดีกว่า
อ๋อ ที่เนาะอ่า อ๋ออันนี้ปูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อลืมลืมว่าจะมองนู้นนึกว่าอยู่ตรงนู้น
อันนั้นมันสระใหญ่
สายใหญ่นี่ก็ปูนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
หมดเลยเนี่ยที่เราล้อมเนี่ย
อืม
ปล่อยเขาเดินผ่านไปเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วจะไปทางไหนก็เรื่องของเขา
จะไปทางไหนก็เรื่องของเขา
ถ้าเราจะจับมาคือจับเขามาขายเลยหรือไง
ใช่ค่ะ
จับเอามาขายเอาไว้ขายนะคะมา
อ้าวเข้ามาได้ไงนี่
สตรอเบอรี่เหรอ
อืมเป็ด
นี่
สตรอเบอรี่หรือเปล่า อืม
อืมบ่อดิน
แล้ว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 
ถ้าแบบดินนี่คือจะง่าย เนาะ
ง่ายค่ะ
ง่ายเนี่ยเขาจะมีรูเขาจะมีปูเขาจะมี เอ่อ
อืม
อาจจะมีรูให้เขาขุดรูให้เขาขุดไปเลย
ค่ะ จะขายเป็นโลไม่รู้เป็นยังไงคะนี่ถ้าว่าเขามาซื้อ
เป็น
เป็นโลยังไม่ขายค่ะตอนนี้
ขายเป็นตัวใช่ไหมฮะ
ขายเป็นตัวขายคู่
ขายคู่
อ๋อมันจะง่ายเนาะ
ใช่
ถ้าขายเป็นโลมันก็ไม่นั่นคือมัน
ขายเป็นโลเราเหมือนไม่เราผลิตไม่ทัน
ใช่เพราะมัน
อ๋อใช่
อืม เราจะผลิตไม่ทัน
ขายเป็นตัวเราพอที่จะนับไปได้เนาะ
เขาขุดรูเนี่ยเขาขุดไปเลย
จ้ะ
เออ
แต่เขาขยายพันธุ์อยู่ในนี้
ก็เขาอยู่ปูอยู่แบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เป็ดค่ะ
เออเราต้องหาแปลงนาเรา
นี่อันนี้มันลมมันแรงหลุดด้วยมันแรง
มีแปลงนา
ก็ลงหนักตรงโอ้มีล้างมีอะไรปูจะขึ้นปูจะลงลงปูลงหนอง
เฮ้ย เฮ้ย เขาเล่นน้ำตะขุ่นหมดเลย
โอ้ย
เจ้านี่เนาะ
ก็มีพันมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้ว มีน้ำมีดินมีที่อยู่
อืม โอ้ ยปู โอ้วิ่งเข้ารู
ไปเลย
เออ
อย่ามากินปูกินน้ำอะไรเนาะ
เออมากินปูมาเล่นน้ำสกปรกเข้ามาได้ไงเนี่ย
น้ำ เป็ดมันก็ไล่กินน้ำอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาเลยกินปูนอน
อืม
เออเยอะๆเลย มันจะโตมันจะเล่นช่างเลย
เฮ้ย มีหน่าละน้ำขุ่นเลย
อืมเป็ดแหละสงสัยเนาะ
เออเขาเข้ามาตอนไหนเราก็ไม่ได้ดูเข้ามาไปเลย
ค่ะ อืม
อืมปูเนาะ
แต่มันทำปูนาเหมือนปูนาแล้วปูมันจะมาขุดรูไง
เฮ้ย
งำว้าว
อืม ปูตัวใหญ่แดงแวบอืม ขายเป็นตัว
โอเค ปู
นั่นมันก็ไปนี่อีก
อยู่นั่นแหละตัวเดียวเล่น ก็ขุดรูอยู่ ตัวแหละ
กลางคืนเนี่ยจะเห็นเขาเยอะ
อืม
มันจะมาจับตอนกลางคืน
เยอะอยู่
เฮ้ย ตรงนี้เราไม่ค่อยซีเรียสก็หรอกให้เขาขยายพันธุ์
ได้ขยายพันธุ์ได้สบายเลย
อ่า
จ้า
จะออกตรงไหนจะเข้าตรงไหนเรื่องของเขา
พี่ถ้าถ้าตรงนี้คือขยายพันธุ์ตรงนี้เราเราจับเราจับไปไว้ในบ่อนั้นแล้วเพื่อจำหน่าย
ใช่ค่ะตัวแข็งแรงแล้วก็จับไว้ในบ่อ
อ๋อ
ตัวใหญ่ที่ทำพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วเราไปไว้ในบ่อ
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้นี่คือเออแค่ตัวแล้วก็ดูตัวเนาะทำพ่อแม่พันธุ์ ต้มไปเลย
เลย
พี่ถ้าถ้าจับขายนี่คือขายตัวไหนเพราะว่าเพราะว่ามีคนมาซื้อมาขายตัวในนี้หรือขายตัวในบ่อ
ขายตัวในบ่อ
อ๋อเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วใช่ไหม
ค่ะเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อเพราะนี่คือคือมันก็เราเพาะใช่ไหมตัวนี้
ตรงนี้เราเพาะเป็นที่ขยายพันธุ์
อ๋อ
อ๋อนี่เยอะแยะเลย
อ๋อนึกว่านึกว่านึกว่ามาจับขุดเอาในนี้ไปนู่นด้วย
ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อครับผม
ตรงนี้ที่ขยายพันธุ์
นี่เราขายเอาขายเป็นพันตันเลยเนาะไม่ได้ขายเป็นตัว
อืมขายเป็นพัน พ่อแม่ปูขอดูหน่อย
เยอะด้วย
เพราะว่า
โอ้ดู
ฤดูนี้เนาะปูเขาจะจำศีล
นะ
ครับ
เขาจะเข้ารู เดี๋ยวฤดูการฝนออกมาเนี่ย
โอ้เยอะเยอะแยะเลยเนาะ
อืมแล้วก็ออก
มันออกตามนี่เนาะ มันออกตามนี่มันวิ่งออกเนาะ
ก็อยู่ในรูที่เขาอยู่ในรู
เออ
ครับ
เนี่ยเขาจะท้อง
อ๋อ
อ๋อที่ที่
ใช่เขาจำศีลเลย
อ๋อที่เข้ารูในท้อง
ท้อง ทีนี้รอ
รอ
ฤดูการฝนออกมาแหละนี่ขยายพันธุ์
เขาจะออกมาเต็มนี่แหละมั้งเนาะ
อ๋อ พี่แล้วแล้วถ้ามันอยู่ในรูท้องแล้วถ้าเราจะเอาไปไปเพาะในบ่อนั้นเราเอาช่วงไหนต้น
ใช่
เอาออกจากรูเหรอ
เออถ้าออกจากรูเราก็ต้องขุดเอา
นั่นแหละหมายถึงว่า
ส่วนใหญ่แล้วบางตัวเขาไม่เข้ารูเขาอยู่ในกระเบื้อง
แล้วแต่เนาะ
อ๋อเราก็เอาไปไว้นู่นเลย
เอาไว้โน่นเลย
แล้วแต่แล้วแต่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ
บางตัวบางตัวเขาก็ไม่เข้ารูบางตัวเขาอยู่ใน
ค่ะมี
อ่า
กระเบื้อง
อยู่เนาะอืม
แล้วก็จะเจอตัวท้อง
ครับ
ตัวทอง
ท้องใกล้ใกล้คลอดอ่ะ
อ่า
อ๋อ
อย่างเงี้ยรูไหมรูไม่ใช่รูเล็กๆเลยนะเนี่ย
อืม รูแม่ใหญ่เลยนะ
อ่าครับ
แม่ใหญ่อะ
ใหญ่เป้งเลยนะ
อืม
เป้งๆเลย
ได้แล้วก็
อ่า
ทำ
ไป ทางไหน
จะลองลองดูก่อน
เลี้ยงอะไรอยู่มั่งนะคะ
อืม
เลี้ยง
เลี้ยงที่บ้านก็เลี้ยงไก่กับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ชน
ไก่ชุน ว่าว่าจะหาอีก
อ๋อนี่ก็ไก่ชนที่เคยเขา
กับ กับไอ้
อืม
เลี้ยง
บาบารี่นี่แหละ <laughs> สองอย่างพอดีก็เลยเห็นมันว่างนิดหน่อยก็เลยเอ๊ะ
อืม
ก็เลยมาดูดูเห็นเขาเลี้ยงปูกันเยอะมั้งเดี๋ยวนี้
เอ้ามีปู
<laughs> ก็เลยลองหาดูที่เขาเลี้ยงปูกันนะ
ตรงนี้หอยเชอรี่กำลังขยายเยอะมาก
อ๋อครับผม
ลูกเล็กมัน
เชอรี่น่ะเยอะเนาะมันขายเยอะเชอรี่เยอะ
อืมเป็นที่ใหญ่เนาะกว้าง
เนี่ยตรงนี้เชอรี่เยอะ
อืม
อ๋อ
ปูแล้วก็ปล่อยนะขุดไปก่อนให้เขาขุดไปก่อน
เออ ไม่ไม่ต้องคิดอะไรเพราะว่าลูกหลานมันก็อยู่ในนี่แหละใช่
ไม่ต้องคิดอะไรใช่ใช่
อ๋อ
เพราะมันอยู่สบายแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเขาออกมาให้เราเห็นเอง
ครับอืม
อืม
ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรตอนนี้ว่า
ไม่ต้องคิดว่าปูมันจะมีหรือไม่มีมันเยอะหรือมันน้อยมันก็อยู่ในนี้เลยใช่ไหม
ใช่ <laughs> ให้มันอยู่ในนี้ไปก่อน
เออก็มันผสมพันธุ์กันอยู่งี้มันง่ายเนาะง่ายคือเราเพาะ
แล้วแต่เรามีที่
ใช่มันง่าย
แบบนี้มันง่าย
เพราะไม่ต้องคิดว่าเออตัวเล็กตัวใหญ่มันใหญ่เมื่อไรจะใหญ่มันอยู่ในนี้แล้วไง
แล้วก็เราทิ้งไว้เลยก็วันนั้นเราก็มาเอา
เออมันใหญ่อยู่ในนี้แล้ว
อ่าครับ
เดี๋ยวเราเจอมันเยอะเรามาจับเอา